กินปลาเกลือ again ปลาช่อนเกลือนะคะ ทอดเหลืองๆค่อนข้างแห้งค่อนข้าง โอ้ยคลุกกับน้ำพริกปลาป่น Good morning <laughs> ไม่ morning เลยค่ะตอนนี้จักโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงนี่แหละแต่ฉันกินข้าวเช้าไม่เอาลูก มาดูว่าอาหารเช้าของฉันเป็นอะไร ซูมไปไกลลูกอันนี้ปลาช่อนเค็มปลาเกลือนี่แหละค่ะทอดกรอบๆหน่อยนึงค่ะแล้วก็อันนี้เป็นน้ำพริกปลาป่นแมงดาค่ะน้ำพริกปลาป่นแมงดา ฉันจะกินอยู่แค่นี้แหละแต่ว่าวันนี้ไม่มีผักค่ะในตู้ผักไม่ค่อยไม่มีผักอะไร โรยอย่างนี้ค่ะ อืม โรยน้ำพริกไปแบบนี้ค่ะ ฉันกินเยอะข้าวฉันกินมื้อนี้มื้อเดียว แล้วก็มื้อเย็นฉันกินก๋วยเตี๋ยว <laughs> ข้าวกินนะ ข้าวกินตอนเช้ามื้อเดียวข้าวก็ต้องแข็งๆนะ หมูซูมลูกซูม ข้าวต้องแข็งๆนะคะพริกปลาป่นก็ละลายใส่น้ำปลาค่ะ แมงดาปลาป่น คลุกอย่างนี้ค่ะ ฉันชอบกินข้าวกินข้าวคลุก ไม่ใช่ข้าวคลุกนะ ข้าวคลุก ข้าวต้องเม็ดต้องแข็งๆค่ะข้าวแชะนี่ฉันร้องไห้นะ ลูกน้องหุงข้าวแชะนี่ฉันบ่นไปประมาณสามเดือน <laughs> แต่อันนี้หุงเป็นตัวอย่างให้เขา ก็เลยแบบถ้าตัวเองหุงใส่น้ำมากแชะก็จะบอกว่าเออเทพลาดไปหน่อย <laughs> แต่ถ้าลูกน้องก็ด่าเขาค่ะ โอ้ยหอมร้อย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  น่ากินไหมนาง
น่ากินจ้ะ
เดี๋ยว คนถ่ายก็ก็กำลังกินก๋วยเตี๋ยว ฉันก็มาเบรกให้มันถ่ายให้แป๊บนึง เดี๋ยวจะลองกินละโชว์สักหน่อย เดี๋ยวช้อนมันเลอะเลย หมาก็พอหมาเออ อ่ะมา มุมคำใหญ่ๆโชว์สักคำ ไม่ต้องบอกรู้นาก็รู้แล้ว ว่ามันฟิน ชอบโชคอีกนิดนึง เอาน้ำพริกโชคอีกหน่อยนึง นางถ้าไม่พอบำรุงละลายเอาใหม่เดี๋ยว
จ้ะ
อุ้มหมามาเลียตูด <laughs> อ่า เอ้ยอย่างอร่อยเลยค่ะเจริญอาหารเราจะแท้ฉันกินข้าวจะเยอะอย่างนี้นะกินกระมังหนึ่งอย่างนี้แหละชามหนึ่งแบบนี้แหละ แต่ว่ากินมื้อเดียวข้าวนะ มื้อเย็นก็รอกระตงก็ตงก๋วยเตี๋ยวพิซซ่งพิซซ่าไป <laughs> ขอบคุณค่ะ อืม